สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายชุดสวิตช์และเต้ารับให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ผู้สนับสนุนที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ โดยชุดสวิตช์และเต้ารับชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ทางเดียวจำนวน 3 ตัว และเต้ารับกราวด์คู่จำนวน 1 ตัวครับ ซึ่งจะใช้งานคู่กับบล็อกลอยนะครับหรือบล็อกฝังผนังขนาด 4 นิ้วคูณ 4 นิ้วครับ ที่ด้านหลังของสวิตช์ทางเดียวนะครับก็จะมีขั้วทางด้านไฟเข้าและขั้วทางด้านไฟออกครับ สวิตช์ทางเดียวนะครับเพื่อนๆจะต่อสายไฟเข้าที่ด้านบน และต่อไฟออกที่ด้านล่างของสวิตช์หรือจะต่อให้ไฟเข้าที่ด้านล่าง และต่อไฟออกที่ด้านบนของสวิตช์ทางเดียวก็ทำได้ครับ โดยแต่ละขั้วนะครับทั้งสองรูนี้ภายในก็จะต่อถึงกันครับ ที่เต้ารับกราวด์คู่นะครับก็จะมีขั้วที่ระบุตัวอักษร L สำหรับต่อสายลายครับโดยทั้งสองรูนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ขั้วที่ระบุตัวอักษร N นะครับสำหรับต่อสายนิวทรัลครับโดยทั้งสองรูนี้ภายในก็จะต่อถึงกันครับ ส่วนขั้วที่ระบุตัวอักษร G หรือสัญลักษณ์การต่อลงดินนะครับสำหรับต่อสายกราวด์ครับโดยทั้งสองรูนี้ภายในก็จะต่อถึงกันครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆต่อสายวงจรแยกระหว่างวงจรแสงสว่างกับวงจรเต้ารับออกจากกันครับ เริ่มจากวงจรแสงสว่างก่อนนะครับเราก็จะเดินสายลายจากเบรกเกอร์ลูกย่อยวงจรแสงสว่างหรือจากจุดต่อสายลายวงจรแสงสว่างมายังขั้วทางด้านไฟเข้าของสวิตช์ทางเดียวครับ ซึ่งผมเลือกให้ไฟเข้าสวิตช์นะครับที่ขั้วด้านล่างครับ ต่อไปนะครับเราก็จะพ่วงสายลายต่อไปยังขั้วทางด้านไฟเข้าของสวิตช์ทางเดียวตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ต่อไปครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสายลายออกจากขั้วทางด้านไฟออกของสวิตช์ไปยังขั้ว L ของโคมไฟนะครับโดยจะเดินสายลายออกจากสวิตช์ตัวแรกไปยังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสายลายออกจากสวิตช์ตัวที่ 2 ไปยังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสายลายออกจากสวิตช์ตัวที่ 3 ไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสาย neutral จาก neutral bar ในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ของวงจรแสงสว่างไปยังขั้ว N ของโคมไฟดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ ส่วนเต้ารับไฟฟ้านะครับเราก็จะเดินสายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยวงจรเต้ารับหรือจุดต่อสายลายของวงจรเต้ารับมายังขั้ว L ของเต้ารับกาวคู่ครับ และเดินสาย neutral นะครับจาก neutral bar ในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ของวงจรเต้ารับมายังขั้ว N ของเต้ารับกาวคู่ครับ ส่วนสาย ground นะครับก็จะเดินสายจาก ground bar ในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย ground ของวงจรเต้ารับมายังขั้ว G ของเต้ารับกาวคู่ดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ เรามาลองไล่สายวงจรกันนะครับเริ่มจากสายลายของวงจรแสงสว่างมาต่อกับขั้วทางด้านไฟเข้าของสวิตช์ที่ขั้วด้านล่างและพ่วงต่อไปยังสวิตช์ตัวที่2และตัวที่3ครับ ต่อไปนะครับสายลายออกจากขั้วทางด้านไฟออกของสวิตช์ตัวแรกไปยังโคมไฟครับสายลายออกจากสวิตช์ตัวที่2นะครับไปยังโคมไฟและสายลายออกจากสวิตช์ตัวที่3ไปโคมไฟครับ ส่วนที่เต้ารับกาวคู่นะครับก็จะเดินสายลายมายังขั้ว L สาย neutral มายังขั้ว N และสาย ground มายังขั้ว G ของเต้ารับครับ เมื่อทำการจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆก็จะใช้งานสวิตช์ทางเดียวเปิดและปิดโคมไฟได้อิสระจากกันครับส่วนเต้ารับกาวคู่นะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในงานติดตั้งของเพื่อนๆนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดนะครับที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับเช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้าท่อไร้สาย สวิตช์ ปลั๊กโคมไฟตกแต่งและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายเพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Alle, alle, alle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 .